สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MU NINE Channel นะครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุก ๆ ท่านนะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe MU NINE Channel ด้วยนะครับ ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปสำคัญสำคัญของทางช่องเรานะครับสำหรับ FC ที่ถามกันเข้ามาเยอะนะครับ เพราะว่าเอ็มได้โพสต์คลิปล่าสุดไปก็คือ คลิปจากพี่ตั้มนะครับ หรือว่าทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะครับ ก็มี FC นะครับถามกันเข้ามาเยอะว่าทนายตั้มสบายดีไหมนะครับ เอ็มก็เลยได้สอบถามไปทางแอดมินของกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชนนะครับ จากพี่อาคมคงทองนะครับ ก็ได้ทักพี่อาคมไปพี่อาคมก็บอกว่าทนายตั้มสบายดีอยู่นะครับ เจอกันบ่อยนะครับ เจอกันบ่อยให้พี่พี่ FC สบายสบายใจกันได้นะครับ ว่าทนายตั้มไปไหนไม่ได้ไปไหนนะครับ ก็ยังสบายดีนะครับ นี่ได้รับการยืนยันนะครับ จากพี่อาคมคงทองนะครับ ก็เป็นแอดมินท่านหนึ่งนะครับ ที่สนิทกับพี่ตั้มพอสมควรนะครับ พี่อาคม ก็ตอบประเด็นนะครับของพี่พี่ FC เนาะที่ว่าทนายตั้มไปไหนนะครับ ไม่ได้ไปไหนนะครับทนายตั้มก็อยู่สุขสบายนะครับ ร่างกายแข็งแรงนะครับ ก็มีคลิปคลิปหนึ่งนะครับ จากทนายตั้มนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ เอามาให้ FC ได้หายคิดถึงนะครับ ขอขอบคุณช่อง YouTube นะครับ ทนายคู่ใจนะครับ ของทนายรณรงค์แก้วเพชรนะครับ เอ็มก็เลยอยากจะมาแชร์ให้พี่ๆ FC ได้หายคิดถึงทนายตั้มนะครับ ก็เป็นคลิปเกี่ยวกับที่พูดถึงหวย สิบสอง ล้านครับ ที่สกลนครนะครับ เดี๋ยวไปฟังจากท่านทนายรณรงค์แล้วก็ทนายตั้มนะครับ
กับคดีหวย สิบสอง ล้านที่สกลนคร โดยผู้เชี่ยวชาญจากคดีหวย สามสิบ ล้านที่เป็นต้นแบบและเป็นตำนานให้อีกหลายๆคนตาม วันนี้นะครับผมอาจจะโทรมไปบ้าง เพราะว่าเพิ่งออกจากเขามา แต่วันนี้นะครับผมมี special แขกรับเชิญพิเศษนะ เป็นทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด ซึ่งวันนี้ยินดีที่จะมาพูดคุยกับเราแบบหมดเปลือก แล้วก็จะไม่หนีไปไหนตลอดทั้งรายการทนายคู่ใจนะครับ
เดี๋ยวก่อนนะถามหน่อยนี่จะใช้ขับรถด้วยแล้วก็จะให้ตอบปัญหากฎหมายด้วยเหรอเนี่ยโอ้โหใช้คุ้มเลยนะ
เดี๋ยวพี่ตั้มก็ดูถนนไปนะแล้วผมก็จะถามมาแล้วก็ตอบมานะ
แล้วแล้วใครจะดูแบบอ่ะ
ไม่ผมผมล็อก location ให้แล้วพี่วิ่งตามเรื่อยๆตรงมาอย่างเดียวตรงมาอย่างเดียวไม่ต้องเลี้ยวไปไหน
ก็วันเมื่อคืนนะครับเราก็มาทำบุญนั่งวิปัสสนากรรมฐานกันนะครับที่รอยต่อจังหวัดสระแก้วกับจันทบุรีไกลมากเลยนะ
ไกลจริงๆตอนแรกเนี่ยผมเข้าใจว่ามันคือจันทบุรีเพื่อนๆเข้าใจคำว่าจันทบุรีคือติดทะเลใช่ไหมอ่าติดทะเลมาผ่านระยองอ่ามาขับกินปูชมวิวที่เขามากันผมก็คิดแบบนั้นทีนี้พี่ตั้มเว้ยเขาไปเที่ยวพัทยาเขาบอกเดี๋ยวแวะมารับเขาพัทยาแล้วเราไปจันทร์กันเออผมก็เข้าใจ feel เอ้ยไปพัทยาริมทะเลขับจากริมทะเลไปต่อทะเลจันทร์อาจจะแวะออกซ้ายนิดนึงไปทำบุญในเขาแต่ชีวิตจริงไม่ใช่หรูหราอย่างนั้น
เพราะนี่เรามาอำเภออะไร
พอนี่เรามาอำเภอปอย
สอยดาว
สอยดาวสอยดาวถามว่าไกลไหม ขับอีกประมาณยี่สิบโลไปมันจะเป็นชายแดนปอยเปต
อืม
ปอยเปตที่เขมร แล้วถามว่ามันไกลขนาดไหนอ๋อมันคนละซี่กับจันทร์ที่ผมเข้าใจเลย มันเป็นจันทร์โซนติดสระแก้ว มันเป็นจันทร์โซนที่แบบว่าวิ่งไปอีกหน่อยก็คือโอกาสที่จะโดน
ไปเขมรอะ
จะโดนเอาไปจี้หรือเปล่ายังไม่รู้เลยเพราะมันอยู่ไกลมากสุดท้ายเราก็ต้องเดินทางจากพัทยามาที่วัดเราใช้เวลาเดินทางประมาณสี่ชั่วโมงกว่าเองนะครับ ก็ไม่ถือว่าไกลนะไม่ไกลนะ รถลงขับไปพัทยาสองชั่วโมงครึ่งแล้วก็ต่ออีกสองชั่วโมงครึ่งมาที่มาที่วัดต่อ
สองชั่วโมงครึ่งต่ออีกสามชั่วโมงนะ สามชั่วโมงนะ
แต่ถนนดีถนนดี แต่เมื่อวานก็ไปนั่งรอเจออุบัติเหตุบนถนนสักหน่อย รถรถเออรถบรรทุกน้ำมันเขาตกถนนก็ต้องรอรถเครนมายกออกเอากลับมาเรื่องต่อ เรื่องหวยสิบสองล้าน ตอนนี้ที่ สกลนครเงียบไปแล้วหลังจากที่ทนายสมเกียรติทนายของ ลุงพลเขาเข้ามาทำคดีเงียบไปเลยแล้วที่ผมมีหลายๆประเด็นอยากถามมากเลย
เดี๋ยวก่อนนะทนายทนายสมเกียรติอยู่ฝั่งไหนเนี่ย
ทนายสมเกียรติอยู่ฝั่งคนขายหวย
คนขายเหรออยู่ฝั่งคนขายเหรอ
คนขายหวยที่ที่บอกว่าให้เซ็นสลักหลังเออให้ขายให้เธอจองไว้แล้วเธอไม่จ่ายตังค์ไม่จ่ายตังค์เท่ากับไม่ได้เงิน เอาประเด็นทางทางกฎหมายก่อนเลยเนี่ย ตกลงเรื่องการซื้อขายในการจ่ายเงินเนี่ยทางทางนิติกรรมเนี่ยความเห็นของพี่ตั้มเนี่ยว่าไงบ้างครับ
คือต้องต้องบอกก่อนว่ามันมีอยู่สองแบบการซื้อขายสังหาริมทรัพย์กับอสังหาริมทรัพย์อสังหาริมทรัพย์คืออะไรก็อย่างเช่นพวกที่ดินบ้านอะไรที่มันเกี่ยวกับที่ดินเนี่ยแหละพวกนี้ต้องไปจดทะเบียนถึงจะถูกต้องแต่การซื้อขายสังหาริมทรัพย์เนี่ยอย่างเช่นรถหรือว่าของที่สามารถหยิบส่งให้กันได้เลยนะครับตามกฎหมายเนี่ยเขา คือถ้ามีการตกลงซื้อขายกันนะกรรมสิทธิ์โอนทันทีเลยถึงแม้จะยังไม่ชำระราคา
แล้วตอนหมวดจรูญซื้ออะทำสัญญาซื้อขายไหม
ทำสิก็เขาก็ซื้อขายกันปกติแหละ
ถ้าหมวดจรูญเซ็นสัญญาซื้อขายไหม
ไม่ต้องเซ็นไม่ต้องมีสัญญา
หมวดสลักหลังไหม
เขาถูกแล้วเขาถึงเอามาเขียนสลักหลัง
แต่แล้วหมวดจรูญจ่ายตังค์ไหม
จ่ายสิ จ่ายสิจะรู้จ่ายอยู่แล้ว
แล้วหมวดจรูญถูกจริงไหม
ถูกจริงครับศาลพิพากษาแล้วชนะคดีแล้วที่ถามแปลก
<laughs> คือมันมีประเด็นไงที่สกลนครเนี่ยยังเขาบอกว่าเขาถูกหวยแม่ค้าบอกว่าไม่มีไม่มีหวย
อืม
ไม่มีสลากที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง มันก็เลยเป็นปัญหาอยู่ตอนนี้ผมก็เลยยังไม่รู้ว่าตกลงสลากนี่มันมีอยู่จริงไหมถ้าถามว่าถ้าเป็นพี่ตั้มพี่ตั้มจะเช็คยังไง
คืออย่างนี้เราต้องแยกก่อนเอาเรื่องข้อกฎหมายก่อนนะกันเอาตามถ้าข้อเท็จจริงตรงตามอย่างที่ทุกคนให้ข่าวมาว่าเอามีการไปซื้อขายกันจริงอะนะกรรมสิทธิ์มันโอนทันทีถึงแม้จะยังไม่ชำระราคาก็แล้วแต่เขาก็ฟ้องเรียกค่าสลากได้แต่ว่าต้องส่งมอบสลากให้แต่ ไอ้นี่คือเรื่องข้อกฎหมายแต่ถ้าข้อเท็จจริงล่ะข้อเท็จจริงเนี่ยเราต้องไปสืบว่ามันมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นจริงหรือเปล่านะมีการมีอย่างแรกเลยนะถ้าจะรู้ว่าจริงหรือไม่จริงเนี่ยต้องไปสืบให้ได้ก่อนว่าลอตเตอรี่อันเนี้ย มันมาที่แผงนี้แล้วมันถูกรางวัลจริงไหมเขาไล่สายได้อันนี้อันนี้มีการไล่หรือยังไม่รู้ไม่ได้ตามข่าว
อืม เขาบอกเขาไล่แล้วแต่ว่า
มีไหม
ยังเช็คได้ไม่หมดเขาบอกว่าตอนสมัยสมัยหมวดจรูญครูปรีชาเนี่ยหวยมันมันเรียงเบอร์มาใช่ไหม
อ่า
ปัจจุบันเขาบอกมันคะมันคะเลขมาใน
ทีนี้ก็เลยยังยังยังตรวจสอบไม่ได้ว่าว่าไอ้คนที่บอกว่าซื้อเนี่ยเรื่องจริงหรือมโนไง
ในตั้งหนึ่ง
ถ้าถ้าเกิดว่าเขาตรวจสอบได้ว่ามาที่แผงนี้จริงก็มีโอกาสที่เรื่องที่คนซื้อว่าเล่าจะเป็นความจริงเนี่ยก็สูง
เฮ้ยแต่ครูปรีชาเนี่ยมีพยานเห็นตอนซื้อขายกี่คนนะพี่
<laughs> อันนั้น เพียบเลย อันนั้นเป็นสิบนะ
เฮ้ยอันนี้ก็เป็นสิบเหมือนกันนางรำมาทั้งวงเลยบอกเห็นซื้อขาย
แล้วจำเลขได้เหรอ
แต่ไม่มีใครเห็นเลขไง
ก็ใช่ไงทีนี้เนี่ยก็ถึงถึงบอกไงว่าเราเราไม่รู้ว่ามันมีเลขรางวัลที่หนึ่งถูกจริงหรือเปล่าแล้วถ้าเกิดว่ามีมีเอ่อมีจริงเนี่ยนะแล้วมีพยานเห็นว่ามาซื้อแล้วมีการสลักหลังอันนี้มันก็พอที่จะน่าเชื่อได้ว่าเขาได้มีการซื้อจริง
อืม
เออ
ทีนี้ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ปรากฏว่ากองสลากเขาบอกว่าตอนนี้มีคนมาขึ้นรางวัลขาดอีกเจ็ดใบจะครบทุกใบ
อ่าก็เป็นไปได้ว่าที่เขาจะไม่กล้าเอามาขึ้นราคาเอามาขึ้นขึ้นเงินเพราะว่าถ้าเกิดว่า
เป็นเป็นพี่ตั้มเป็นพี่ตั้มมีหวยอยู่อย่างเงี้ยพี่ตั้มจะเอามาขึ้นไหม
ก็ต้อง คือมันก็ต้องหาทางแก้ปัญหาเพราะมันมีข่าวดังแล้วอะนะมันเป็นข่าวดังสมมติว่าเขามีเจตนาสุจริตจริงๆเนี่ย วิสัยของโจรนะนะเอารู้แล้วว่ามันมันมีคนอื่นซื้อไปแล้วมันมีชื่อสลักหลังอยู่เราจะทำยังไงป่านนี้จะไปติดต่อซื้อสารเคมีจากต่างประเทศก็ได้เพื่อจะลบลบรอยปากกาด้านหลัง
อืม อืม เฮ้ยมันจะลบมันจะขนาดนั้นเลยเหรอ
เขาก็เขาก็ต้องหาวิธีไง
เออแต่มันสิบสองล้านไง
เออมันก็ต้องหาวิธีที่ที่จะทำให้ได้ถูกไหม
ไอ้ของของหมวดจรูญมีมีลบไหม
ไม่มีก็เขาก็ไปซื้อมาแล้วก็ไปขึ้นเงินเองมีคนมาอ้างว่าตัวเองทำตกเท่านั้นเองมันมันต่างกันข้อเท็จจริงเรื่องนี้ต่างกัน
เออ แล้วพี่ดูแล้วเนี่ยจากประสบการณ์พี่ว่าเรื่องเรื่องหวยสกลนครเนี่ยจบยังไง
จบยังไงเหรอ
เออ
คือบอกไม่ได้ว่าจบยังไงอะแต่เรื่องข้อกฎหมายเอาถ้าเกิดข้อเท็จจริงเป็นอย่างที่เล่ามาข้อกฎหมายมันก็คือคนขายก็ต้องรับผิดชอบอะนะแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงอย่างที่บอกเป็นเรื่องมโนขึ้นมาเองแบบเนี้ย
พี่ดู อืม
นะมันก็อาจจะทำให้เขาเสียหายได้นะถ้ามันไม่เป็นความจริง
โหตอนนี้เงียบไปแล้วนะด้วย
เงียบไปแล้วเพราะว่าตรวจสอบไม่ได้ไง
เสียดาย แล้วสาบานนี่มีผลในคดีขนาดไหน
ไม่มี <laughs> สาบานเป็นทำให้คนเชื่อมั่นอย่างเดียวว่าไอ้ที่พูดมาเนี่ยไม่ได้มีการโกหก แต่ว่าถ้าเกิดสมัยนี้นะคน ถ้าเกิดตั้งหลักดีๆมันก็กล้าสาบานกันหมดเงินเยอะ
ผมเห็นที่ไม่ใช่แค่สกลนะคเออคดีหวยสกลเออที่นครปฐม ก็ไปสาบานกันแต่หลักของหลักฐานอะไรแม่งไม่เปิดมาให้ดูเลย
ไม่มีเลยใช่ไหม
หลักฐานอะไรก็ไม่มีแต่ว่าสาบานเนี่ยไปกันหมด
เอาเอาสาบานเนี่ยเป็นความเชื่อแล้วกันเอาเป็นว่าถ้าคนต่างจังหวัดเนี่ยเขาก็จะไม่อยากจะโกหกกลัวคำสาบานว่าจะมีผล
แล้ว
ทำให้ครอบครัวเนี่ย
แล้วแล้วทุกวันนี้ครูปรีชาอยู่ดีกินดีไหม
เออ ดูสภาพเอาเอง ดูท่าเอาเองเดี๋ยววันนี้ตอนบ่ายเนี่ยนัดพร้อมนะครูปรีชาไปทำเรื่องประกันตัวมาเรียบร้อยแล้ว
อ้าวคดีอะไรอีกเนี่ยครูปรีชาโดนอะไรอีกเนี่ย
ก็ ก็ถามว่าดีอยู่ดีหรือเปล่าไงก็เขาก็โดนคดีร่วมกันฟ้องเท็จกับทนายวรยุทธ์ซึ่งไต่สวนแล้วมีมูลไปแล้วกำลังจะนัดสืบพยาน
โอ้
นะวันนี้เขาไปนัดนัดพร้อมสอบคำให้การก่อน ตรงนะ
ตรงตรงตรง
นี่เราผ่านด่านวังน้ำฝนแล้วนะครับ
ตอนนี้เราอยู่ผมผมก็บอกอย่างหนึ่งว่าตอนนี้เราอยู่ไกลมาก
ไกลมาก
ไกลมากถ้าใครจะมาสัมภาษณ์ทนายตั้มก็สามารถเดินทางมาได้
<laughs> มีทุเรียนแล้วเนี่ย
เฮ้ยทุเรียนออกแล้วเหรอเอ่อตอนนี้เป็นช่วงหน้าร้อนนะครับคือทางพื้นที่สระแก้วเนี่ยมันอยู่ใกล้กับจันทร์เพราะงั้นทุเรียนมันก็จะมาขายง่าย ราคาไม่แพงเหมือนในกรุงเทพ
เป็นลูกเลย
โอ้ทุเรียนใหม่ด้วย
อ่ะแล้วแล้วเราลงอ่ะเห็นยังไงเรื่องเนี้ยเอาเรื่องข้อกฎหมายก่อน
คือคืออย่างแรกเลยนะผมว่ามันซื้อขายกันแล้วอ่ะ มันซื้อขายกันแล้วคือไอ้แผงเนี้ยมันไม่เหมือนชาวบ้านเลยพี่
เออ
แผงอื่นเนี่ยเขาซื้อขายกันปกติเงินสดแล้วของไปแผงนี้ไม่เหมือนชาวบ้าน
เงินสด อืม
แผงนี้บอกใครใครจะซื้อเขียนชื่อไว้ก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาจ่ายเงิน
อ่า
แล้วปรากฏ คนอื่นๆเขาก็ซื้อกับแผงนี้อย่างนี้
มันเป็นวิธีปฏิบัติของแผนนี้ไง
เออ
ถูกไหม
แล้วไอ้แผงนี้กับแม่กับคนซื้อหวยคนนี้ก็ซื้อกันอย่างนี้มาตั้งหลายงวดแล้วเนี่ยนะครับเป็นหนึ่งในคำถามที่หลายๆคนอยากมีคำตอบแล้ววันนี้นะครับเป็นครั้งแรกที่ทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด เพจโดนปิดไปแล้วนะก็อาศัยช่องทนายคู่ใจเป็นช่องหนึ่งในการสื่อสารกับสังคมนะครับวันนี้ดีใจเหลือเกินครับที่ทนายตั้มมาตอบคำถามอย่างเต็มใจนะครับ แล้วก็เป็น
เต็มใจมากเลยเนี่ยไม่ได้ไปไหนเลยขยับไปไหนไม่ได้เนี่ย
แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ทนายตั้มพูดถึงเรื่องหวยสิบสองล้านที่สกลนครเดี๋ยวยังไงนะครับถ้ามีความคืบหน้าผมจะเอากลับมาพูดคุยให้ฟังกันต่อสำหรับวันนี้นะครับทนายคู่ใจก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนกดติดตาม YouTube Channel Fanpage Facebook ทนายคู่ใจไว้นะครับไม่พลาดทุกสาระดีๆครับ
ครับนี่ก็คือบางช่วงบางตอนนะครับ จาก เพจ หรือว่าช่อง YouTube ทนายคู่ใจนะครับ ของ ทนายรณรงค์แก้วเพชรนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ คลิปข้อมูลนะครับจากช่อง YouTube ทนายรณรงค์แก้วเพชรนะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปเมื่อสามสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เอ็มก็เลยอยากเอามาแชร์นะครับ เห็นพี่ๆ FC นะครับ ถามหาทนายตั้มกันเข้ามาเยอะนะครับ ก็จะพยายามอัปเดต ล่าสุด ให้พี่ๆ FC นะครับ เพราะว่าคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะนะครับ เมื่อคลิปที่แล้วนะครับ แต่ว่าล่าสุดที่เอ็มถาม พี่อาคมไปนะครับ ทนายตั้มยังสบายดีอยู่นะครับ อันนี้คือ real time นะครับ แต่คลิปเมื่อกี้เป็นคลิปเมื่อสามอาทิตย์ที่แล้ว แต่ real time ซึ่งถามพี่อาคมไปเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับ ทนายตั้มยังสบายดีอยู่นะครับ ก็ฝากขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่เป็นห่วงนะครับ ถ้ามีอะไรอัปเดตคืบหน้าเอ็มจะมาทำคลิป ให้พี่ๆ FC รับชมรับฟังนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับหนึ่งไลค์แล้วก็หนึ่งแชร์หนึ่ง subscribe นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ